วันนี้เป็นวันครบรอบวันละสังขาร หรือวันมรณภาพของพ่อพระมหาบุญพุทธญาโณ ซึ่งเป็นองค์ประถมเจ้าวาดเป็นองค์ปฐมเจ้าวาดวัดโพธิคุณหลวงพ่อท่านนั้นได้สร้างบุญบารมีโดยการสร้างศาสนสถานแล้วก็วางรากฐานแนวทางที่พระภิกษุสามเณรจะต้องปฏิบัติเพื่อสืบสารงานพระพุทธศาสนาไว้อย่างมากหลายประการด้วยกันในวันนี้ก็เป็นวันครบรอบ สิบสอง ปีที่ท่านละสังขารไปคณะศิษยานุศิษย์นะร่วมกับส่วนราชการมีท่านนายอำเภอท่านผู้อำนวยการสำนักงานมหาเถรสมาคมท่านผอ.สุพัฒน์เมืองวัชฉาท่านผู้อำนวยการวรวิทย์ทองไทยนันท์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาท่านผอ.รัตนาและอีกหลายภาคส่วนด้วยกันทั้งราชการและเอกชนนั้นได้มองเห็นว่าหลวงพ่อพระมหาบุญพุทธญาโณนั้นเป็นพระเถระที่ทรงคุณแก่พระศาสนาแก่ชาติบ้านเมืองก็ร่วมใจกันมาร่วมพิธีและจัดงานรำลึกถึงความมีเมตตาธรรมของท่านในวันนี้ก็หลายๆภาคส่วนด้วยกันก็มาร่วมกันเป็นที่น่าภูมิใจว่าพระพุทธศาสนาในชายแดนมีพระเถระซึ่งได้ทำคุณของพระพุทธศาสนาไว้อย่างมากมายอาตมาภาพในนามของเจ้าวาดรูปปัจจุบันพร้อมทั้งคณะสงฆ์ก็พร้อมสืบสารงานพระพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นส่วนของคันธธุระคือการเล่าเรียนศึกษาวิปัสสนาธุระคือการปฏิบัติหรือแม้กระทั่งงานส่วนของพระสงฆ์เช่นงานสาธารณสงเคราะห์งานศึกษาสงเคราะห์การมอบทุนการศึกษาต่างๆที่ท่านวางรากฐานไว้ก็ได้ทำให้พื้นที่ในห้าอำเภอชายแดนนั้นสงบสุขโดยมีพระพุทธศาสนานั้นถือว่าเป็นหลักชัยในวันนี้ก็ต้องอนุโมทนากับทุกท่านนะทั้งส่วนราชการและเอกชนที่ได้ร่วมกันในท้ายที่สุดนี้ก็ขออำนวยอวยชัยขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมและคุณของพระสงฆ์บุญบารมีธรรมของหลวงพ่อพระมหาบุญพุทธญาโณองค์ปฐมเจ้าวาดแห่งวัดโพธิคุณแห่งนี้บุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้เพียรทำจงมาเป็นตบะเตชะภรวะปัจจัยหนุนเนื่องนำให้ทุกท่านและครอบครัวเจริญด้วยสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลในสิ่งอันพึงปรารถนาจงทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร